สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่บางบอน3ผมกำลังจะไปร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่เปิดมาสักพักแล้วแต่มีคนรู้จักน้อยมากก่อนอื่นผมขอถามเพื่อนๆเลยคิดว่าอาหารจานนี้ราคาเท่าไหร่500พันหนึ่งใช่ไหมผมบอกเลยไม่ใช่3แบงค์แดงมีทอนสวัสดีอีกครั้งครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่สถานีก๋วยเตี๋ยวเป็นร้านเล็กๆที่ไม่ธรรมดาบรรยากาศร้านตกแต่งสไตล์เรียบง่ายมีที่นั่งเยอะแอร์เย็นมากมีเครื่องดื่มกาแฟมีเมนูให้เลือกหลากหลายราคาเริ่มต้น59 บาทและเครื่องดื่มคาเฟ่วันนี้ผมก็จะมาจัดเมนูแนะนำของทางร้านสัก 4-5 อย่างมาดูกันเลยว่าที่นี่เขามีอะไรน่าสนใจมั่งจานนี้เลยเกี๊ยวปลาทำสดลูกใหญ่ๆนุ่มๆพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ไม่เหมือนใครและก๋วยเตี๋ยวยำแห้งลูกชิ้นปลาที่ราดน้ำยำมาแล้วอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มถ้าใครได้ลองถึงกับติดใจและก๋วยเตี๋ยวยำแห้งหมูที่ปรุงมาแล้วด้วยน้ำยำสูตรพิเศษของทางร้านอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยผมบอกได้เลยว่าไม่เหมือนใครแน่นอนร้านนี้เขาจะเด่นในเรื่องก๋วยเตี๋ยวต้มยำอร่อยแบบไม่เหมือนใครจริงๆนี่คือเมนูทั้งหมดที่ผมสั่งมาจานนี้เลยผมอยากนำเสนอมากก๋วยเตี๋ยวยำแห้งกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนจานนี้299กุ้งแม่น้ำสดมากเนื้อแน่นๆหวานๆเลยทุกคนพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดและปลาหมึกกล้วยทั้งตัวแบบนี้เลยทุกคนครั้งแรกที่ผมรู้ว่าราคา299ผมตกใจมากผมคิดว่า600ถึง1,000แน่นอนตกใจหนักไปอีกเมื่อเจอหม้อนี้มาม่าทะเลเดือดเนื้อปูก้อนใหญ่ๆแบบนี้และให้มาเยอะมากอะทุกคนเขาขายได้ยังไง299และของทะเลจัดเต็มทุกอย่างผมบอกเลยว่ามาที่เนี่ยคุ้มมากยังไม่มีที่ไหนกล้าขายแบบนี้แน่นอนร้านเปิด8โมงครึ่งปิด2ทุ่มขายทุกวันวิ่งถนนเอกชัยบางบอนเลี้ยวเข้าบางบอน3จะเจอบิ๊กซีเซเว่นอยู่ซ้ายมือร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยทุกคนมาอุดหนุนกันได้นะทุกคนร้านนี้ผมแนะนำเลยไม่ผิดหวังแน่นอน